No, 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 no. 하나 둘만나만 ว่าใครมาซุ่มฟ้องอยู่ไม่ดีเกิดอะไรขึ้นกับน้องก่อนดีครับผมเป็นไงลูกกินว่าเกิดอะไร้เนี่ยทำไมที่มาที่ไปเป็นไงถึงมาซุ่มฟ้องอยู่ไม่ดีาไม่ได้คือมาฟ้องผมผมไม่ให้มาอาจจะเป็นว่าหลังๆสภาพร่างกายเราดูเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่า พ่ออะไรครัน้องบอกได้ไหมพี่ป้ามัน่ยซ้อมด้คู่เป่าคู่ซ้อคือว่าไม่ไม่ไม่ร้อปร์เซ็นต์ป้าเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนแลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นไงเราซ้อมที่นี่กี่วันแล้วสามวันที่นครับสามอาทิตย์ี่สิบกว่าวันมีมีมีอะไรที่รู้สึกว่าพิเศษจากการซ้อมที่ที่เกงไหมราบ่ังก็แตกต่างกันเพราะที่เขาเน้นเน้นเช้นี่เรต่อง ครับระบบการพิซซรณาต่างเป็นไงบ้างก็โอเคครับ<ะ>ทัศนิณเลทเคยเจอไหมมเคยนั่งมาท,ามาที่ไม่ร่างบุรีรัมย์ตันนั้นก็มีเสียงจากแม่บวยก็เห็นต่างเยอะเหมือนกันแล้ววันนั้นนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วหลับหู้ชนะครั้งนี้น,น,นัดใหญ่ไม่คิดดีทุกคนกงไปตั้งรานเตรียมเงินเตรียมแผนเตรียมอะไรไว้สู้กับทัศกษิ์เลทก็ต้องมาดีแน่ๆเพราะว่าเขาเคยแพ้มาก็สไตล์เดรยวก็เดิน ไม่ถอยครับไม่ถอยไฟที่แล้วเวลาเราจับนายเนี่ยเห็นชัดเจนว่าเราสว่งใช่เชื่อว่าไฟนี้นักษณะเล็กน่าจะมีการเสริมความแข็งแกร่งมาสมมติว่าถ้าในลักษณะเล็กเก็บกันเราได้หมดต้องมีแข็งอะไรต่อก็ต้องออกมาเล่นระหว่างระหวะจังระหวะาี้คือลักษณะเล็กก็ไมันจะสองนะมันจะสองทองคาก็รวมก็ไฟนี้ก็มีไงมีไงด้วยสภาพร่างกายเป็นไงเออหลายคนอยากรู้มากเพราะว่า ลูกกินเนี่ยเราต้องยอวาเรองลการเราค่อนข้างหลอกมาแล้วอาจจะเป็นปัญหาว่าเราโตเร็วอยทน้นเรอะไลด้วยการที่มาอยู่ค่ายปีนู่แบบนี้นี่มันการันตีได้แล้วเรื่องของโชนาการในเรื่องของการ่างต่างๆเป็นไงบ้างก็โอเคเราช่วงน้หนักก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมอ่ร่างกายก็ไมจังเยอทำเ่อกเรา้องกัวนะมาอยู่จากบ้านจากเมืองมาไกลแบบนี้เลยถึงเพียงห เอาไว้ก่อนนะเอาหน้าท e ี่ก uh, ่อนก็ถ e ือว like, ่าเรามั่นใจว่าน้องแค่ไหนเราเจอทั้งเสร็จในคราวนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ก็ดูเหมือนว่าจะพู้พิชิตสีก็ร้อยไม่ใช่หน่ะดูว่าเราตับในจังหวะจับในเราแข็งแข็งกว่าเยอะเลยครั้งที่แล้วเนี่ยที่เห็นเลยเพราะพี่นั่งอยู่ข้างสนามข้างเวทีคิดไหมไฟนี้ว่าถ้ามีโอกาสจับแข็งได้แบบนั้นแล้วทั้งเสร็จคือที่ไม่หลุดหนีไม่ออกตรงไหนที่ถึงจะไปให้น้องเลยไหม ก็ถ้ามีจังหวะก็ไปล็อกเลยใช่ครับคิดว่าทำได้ไหมทำได้เอาถ้าเขามาสภาพไหนก็ที่แอืมถ้ามาแบบล็อกที่แล้วมีโอกาสลงโอกาสรวบล็อกเลยอย่ามองว่าลูกกีตสภาพไม่ดีนะเพราะว่าไฟนี้มาอยู่ให้ดินดีวันนี้ร่างกายดีกว่าโชคดีเอาแหละเอาแหละได้ลุ้นเจ้าตัวผู้เด่นนะว่าถ้ามีโอกาสก็ก็สามารถกระช่วงล็อกได้ถ้าจังหวะมันเป็นมันเป็นใจด้วยใ่ครับอยากพิจารณาของแฟนมวยครับวันไหนเจอกับใครก็วันที่17นี้ครับก็วันที่18ทาง ก็เชียร์นะครับก็ไฟนี้เอาไฟที่เจอก็เชียร์ว่าทีนี้เออเยอะครับก็เชียร์ติดตามนะครับเอาล้วครับนี่ครับเจ้าตัวบอกว่าไฟนี้ดีกว่าไฟที่แล้วไฟที่แล้วขนาดไม่ดียังชนะเขาไฟนี้ดีกว่าเดิมเยอะจะจบอย่างไรจะเป็นยังไงก็รอติดตามครับ17ณคุณบาวันนี้ที่เวทีราชดำเนินทูโฟยู24ถ่ายทอดสดเวลา18นาฬิกาเป็นต้นไปใครอยากมารับชมความมันในสิ่งที่ดีสุดของไฟแบบนี้ก็มาได้เลยที่เวทีราชดำเนินเป็นอะไรของผมครับผมขอเชียร์ติดตามไอ้กิ้วน้อง